สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม โอ้โห มัวแต่อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ลืมดูถนน โอ้โหเลี้ยวหักศอก พ้นไหมเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ยเลี้ยวหักศอกไม่พ้นครับ คลิปนี้ พามาย้ายรถแมคโครครับ K200 อู้ โอ้ยโดนยางโดนยาง โดนยาง โอ้ย เลี้ยวหักศอกเกินครับ หักศอกมันหักศอกเยอะไม่ได้ครับเพราะว่า ไอ้คานอ่ะไอ้คานสองอ่ะยางมันจะไปขูดกับตรงเหล็กนะครับเหล็กราวข้างครับ เวลาผมขับผมจะเลี้ยวผมจะไม่เลี้ยวเยอะครับ เพราะว่าตอนนี้ยางตรงขอบนอกมันอ่ะ ตอนนี้ <laughs> มันเหมือนหนูแทะไปแล้วครับ มันหายไปทีละชิ้นทีละชิ้นแล้ว เดี๋ยวจะพาลงไปดู เมื่อกี้โดนอยู่เมื่อกี้โดน ถึงหน้างานแล้ว นี่ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลงตรงไหนนะ ผมให้เดาว่าผมย้ายคันไหนมาเอานี่ คันไหนเอ่ยคันไหนเอ่ย ถ่ายดูสิ อ้าวยืนทำอะไรตรงนี้นี่ เดี๋ยวพาลงไปดูครับ เดี๋ยวไปดูยางก่อน เมื่อกี้ยางมันถูฝั่งนี้ ไหนวะ ไม่เห็น โอ้ยยางรั่วอีก รั่วบ่อยแท้ยางนี้ นี่ครับมาถึงแล้ว เซลฟี่หน่อย โอ้ ตีพี่ตี จานตี ลงเลยจาน อึ๊บ ไม่ใช่ครับ คันนี้ ไม่ใช่เจ้า SM นะ เนี่ย คันนี้มีไฟตูดครับ มีไฟท้าย มีกล้องหลังด้วย โอ้ หัวหน้า เย้ โอ้โห ลงรถได้เดินเลี้ยวๆ ไปเลยครับ ไม่คุยกันอะไรเลย ไปแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ ก็มาจอดคุยกันแน่หัวหน้า โอ้ สวยครับคันนี้ ไปอาลาดเลย สวยงามมากเลยอะ ความฝันของผมเลยนะเนี่ย อยากมีสักคันครับ ไม่ต้องรุ่น 10 ก็ได้ ขอแค่ XM ก็พอแล้ว XM ชั่วโมงน้อยๆ ครับ ว้าว โชคดีเด้อพี่ตี กลับก่อนแล้ว โอ้ย ไม่อยู่คุยกันเลย ไป เดินทางกลับบ้านครับ พี่ตีแกฟ้าวมั้ง แกจะรีบไปเอารถอีก เพราะว่ารถเอามายังไม่หมดครับ มีหกล้อจอดอยู่ข้างในอีก โอ้ ช่างลืมดึงบังฝุ่นให้ผมมั้งนี่ เนี่ย ตอนนั้นไปทำเบรกมานี่ ลืมโปะบังฝุ่นให้ผมหรือเปล่าข้างในอ่ะ โอ้ ไม่ลืมหรอก ห้อยมาอย่างนี้ ไป กลับบ้านครับ ไปปะยางก่อน ยางรั่วหนึ่งเส้น นี่รอเรือชัดเจน เปิดแอร์ก่อน นี่ เอา 24 องศาไปเลย ทางกลับบ้านครับ ผมลุกมาตั้งแต่เช้าอ่ะ มาถึงที่รถประมาณตี 5 รอพี่ตีครับ พี่ตีแกไปบ้าน แกเดินทางมาถึงประมาณ 6 โมงครับ ถึงประมาณ 6 โมง ย้ายใกล้ๆครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องไปปะยางก่อนครับ นี่มันรั่วบ่อยจริงเลยเส้นใน เดี๋ยวให้เขาดูดีๆหน่อยดิ รู้สึกว่ายางเส้นที่รั่ว รั่วบ่อยมากเลยอะ เนี่ย เมื่อกี้หักศอกตรงนี้แหละ เลี้ยวไม่ได้เลย ต้องโยกครับ โอ้ ดูทาง ว้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขับรถก่อน ทางขี้เหร่มากเลย โอ้โห โอ้โห บายบายครับ บายบาย โอ้